สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง Madee MeesukPlus พามาเฮ็ดมันฝรั่งยัดไส้เนาะค่ะมื้อนี้ต้มมันฝรั่งใส่เกลือแล้วก็มาปอกเปลือกแล้วก็บดๆค่ะ แล้วก็มีเครื่องไว้ผัดยัดไส้เนาะหอมใหญ่แครอทมะเขือเทศค่ะ เอาไปผัด เอาหอมใหญ่มาผัดในน้ำมันค่ะ ผัดให้เหลืองจักหน่อยเราก็ใส่แครอทลงไปค่ะ แล้วก็คนคนคนใส่มะเขือเทศลงไปค่ะ มะเขือเทศที่หั่นไว้ ปรับปริมาณตามชอบเนาะค่ะ มักใส่หลายก็กินหลายคนก็ใส่หลาย ปรับปริมาณเอาค่ะ กะเอา บ่มีสูตรค่ะ เฮ็ดกินเอง แล้วก็ปรุงเครื่องเนาะค่ะ ใส่ซอสตามชอบ ใส่เกลือ ใส่ อันนี้ก็คือมาใส่ อ่า พาสลีย์เนาะค่ะเนาะ พาสลีย์ลงไป แล้วก็ใส่พริกไทยค่ะ เครื่องก็ปรุงก็แค่นี้ล่ะค่ะ อันนี้ก็มาปั้นมันที่เราบดบดไว้แล้ว เราก็มาปั้น ปั้นแล้วก็เอาตัวนี้ล่ะค่ะ เครื่องที่เราเฮ็ดไส้ไว้แล้ว ผัดไว้แล้วนะมาใส่ แล้วนี่ก็ใส่ชีสแผ่น ชีสแผ่น แล้วก็ชีส เชดเดอร์ชีส อันนี้คือไก่งวงเนาะค่ะ แฮมไก่งวงค่ะ แล้วก็ปิด ปั้นปั้นปิด คือข้าวจี่ยัดไส้นั่นล่ะค่ะพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นมันฝรั่งยัดไส้เนาะค่ะเนาะ เฮ็ดกิน อ่า แบบง่ายๆค่ะ เนี่ยค่ะ กลมๆ บ่กลมก็ได้ค่ะ แบนๆก็ได้ แล้วแต่มักเนาะ ปั้นไปจนว่าเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ได้เท่าไหนก็เอาเท่านั้นล่ะ นี่ล่ะเนาะ เฮ็ดอาหารปรับไปตามสภาพค่ะ มันฝรั่งมันถูก ก็เลยส่วนมากสิกินเมนูมันฝรั่งล่ะค่ะ ข้าวก็กินอยู่ ขนมปังก็กินอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเมนูนี้เด็กเล็กเด็กน้อยเขาก็สิมักเนาะค่ะ เพราะว่ามันบ่เผ็ด แต่ว่ามาดีนี่ก็กินเผ็ดบ่ได้คือกันล่ะค่ะพี่น้อง กินอาหารไทยก็บ่เผ็ด เผ็ดบ่แรงนะค่ะ นี่ปั้นปั้นประมาณ ปั้น บ่ให้อันข้างในมันอันนี้เนาะ เราปิดไว้นั่น บ่ให้มันเห็นไส้ข้างในมัน เดี๋ยวมันสิไหลออกมาเวลาไปอบ ช่วงที่เราเฮ็ดไว้นี่เราก็นี่มาตีไข่ค่ะ เอาไข่แดงหน่วยหนึ่ง แล้วก็น้ำมันมะกอกช้อนหนึ่ง ไว้ถ้ามาทาค่ะ แต่ว่าเราก็เปิดเตาอบเตรียมไว้แล้ว อันนี้คือเอามาทาน้ำมันฝรั่งที่เราปั้นๆเนาะ ทาให้เบิดนี่ล่ะค่ะ เอาพู่กัน พู่กันมาทาดีกว่าง่ายกว่าค่ะพี่น้อง ทาทาไปคือข้าวจี่เลยค่ะพี่น้อง <laughs> อยากกินข้าวจี่ก็บ่ได้เฮ็ดข้าวจี่เฮ็ดอันนี้กินเอา แล้วก็โรยชีสค่ะ โรยชีสไป ชีสบ่หลายดอกค่ะ ชีสประมาณห้าสิบกรัมนี่ล่ะค่ะ ที่เอามาเฮ็ดตอนนี้ แล้วก็พริกผงปาปริก้าค่ะ โรยเพื่อความสวยงาม แล้วก็ไปเข้าเตาอบค่ะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ความร้อน อบที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาที เราก็เบิ่งเอาเนาะ เบิ่งสีสันมันเอา สีสันมันได้ก็ออกมากินนี่ ลองลองเบิ่ง เบิ่ง โอ้ สวยอยู่ค่ะ สวยสวย นี่ค่ะ เสร็จแล้ว สีสันเป็นแบบนี้ค่ะ เสิร์ฟติค่ะพี่น้อง เฮ็ดแล้วแล้วก็กิน กินร้อนๆมันแซ่บค่ะพี่น้อง เสิร์ฟเลย แม่ครัวจำเป็นค่ะ <laughs> เฮ็ดกับข้าวก็บ่ได้เฮ็ดแบบมืออาชีพหรอกค่ะ เฮ็ดกินเอง เพื่อความอยู่รอดต้องทำกับข้าวกินเอง แต่ว่ามาอยู่เมืองนอกแหม หาซื้อก็ยาก บางทีก็เราก็บ่มักอาหารที่เขาเฮ็ดขายเนาะ ส่วนมากมันจะเป็นอาหารแบบฝรั่งจ๋าเลยเนาะ ก็เราก็อยากกินแบบดัดแปลงค่ะ Madee MeesukPlus ทำอาหารคือดัดแปลงค่ะ สไตล์ตามใจฉันตลอด เอามาเบิ่งข้างในเนาะค่ะเนาะ
Warum du mal ist so นะ
เฮ็ดกับข้าวเป็นแบบสไตล์ตามใจฉันค่ะเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมทุกผู้ทุกคนเนาะค่ะเนาะ